แน่นอน ต่อไปนี้คือบทความรีวิว Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง GT3 Ruby ปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ แปดร้อย คำในภาพวิว Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง GT3 Ruby ปี สองพันยี่สิบห้า ความสมบูรณ์แบบแห่งสนามแข่งที่ลงถนนได้ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง GT3 Ruby ปี สองพันยี่สิบห้า คือการรวมเอาความดิบความแรงและเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาไว้บนรถที่สามารถวิ่งบนถนนได้อย่างถูกกฎหมาย ถือเป็นสุดยอดรุ่นหนึ่งของตระกูล เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรักความเร็วแบบแท้จริง โดยเฉพาะสายซิ่งที่ต้องการทั้ง ความแม่นยำ และความแรงที่ขับขี่ได้ทุกวันพร้อมเสียงเครื่องยนต์ระดับซูเปอร์คาร์ที่เร้าใจทุกครั้งที่เหยียบคอ สายภายนอก สายสนามอย่างแท้จริ รูปลักษณ์ของ เก้าหนึ่งหนึ่ง GT3 สองพันยี่สิบห้า รูปีนั้นไม่เพียงแค่ดุดันเท่านั้นแต่ยังถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างแท้จริง ด้านหน้ามาไร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ฝากระโปรงเจาะรูเพื่อรีดอากาศออกจากหม้อน้ำ คล้ายกับรถแข่ง เล แมนตัวถังน้ำหนักเบาที่ผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม ช่วยลดน้ำหนักรวมเหลือเพียงราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมโดดเด่นที่สุดของรุ่นนี้คือปีกหลังขนาดยักษ์แบบ Active Aero ที่สามารถปรับระดับอัตโนมัติตามความเร็วและแรงกด โดยมีระบบ ดี อาร์ เอส Drag Reduction System แบบเดียวกับรถฟอร์มูล่าหนึ่งช่วยลดแรงต้านในทางตรงและเพิ่ม downforce ในโค้งใน ฟังก์ชันเน้นสมรรถนองโดยสารของ GT3 Ruby ไม่เน้นความหรูหราแบบ Panamera หรือ Cayenne แต่มุ่งเน้นไปที่ฟังก์ชันสำหรับการขับขี่จริงๆ เบาะนั่งเป็นแบบ bucket seat น้ำหนักเบาพวงมาลัยหุ้มอัลคันทาร่ามีปุ่มควบคุมการตั้งค่าช่วงล่าง แรงบิดและการตอบสนองของเครื่องยนต์ต่อ ในรุ่น Club Sport Package ยังสามารถติดตั้ง roll bar และสายรัดนิรภัยแบบ หก จุดได้ด้วยเหมาะสำหรับใช้ในสนามแข่งพลังและสมรเรือองค์ยนต์ของ GT3 Ruby ยังคงเอกลักษณ์ของ Porsche ด้วยการใช้เครื่องยนต์ หก สูบนอน Flat Six ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรแบบไร้เทอร์โบพร้อมเสียงหอนที่เป็นเอกลักษณ์ ให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาทีแรงบิด สี่ร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ พี ดี เค เจ็ด สปีดที่ตอบสนองฉอตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาเพียง สามจุดสอง วินาที และความเร็วสูงสุดแตะ สองร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร ชั่วโมง ไม่ใช่แค่แรงแต่ยังคงควบคุมได้ง่ายแม้นคอแอลความเร็วสับบช่วงล่างและการควบคุม จุดแข็งที่สุดของ เก้าหนึ่งหนึ่ง GT3 Ruby ปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบกันสะเทือนแบบปรับได้อัตโนมัติ ซึ่งสามารถปรับความแข็งอ่อนได้แยกแต่ละล้อ ทำให้สามารถขับบนสนามแข่งและถนนจริงได้อย่างมั่นใจบบังคับเลี้ยวล้อหลัง Rear Wheel Steering ช่วยให้รถเลี้ยวในโค้งแคบๆได้อย่างคล่องตัวในความเร็วต่ำ และเพิ่มเสถียรภาพในความเร็วสูง รวมถึงมีระบบควบคุมแรงบิดแบบ Torque Vectoring Plus ทำให้เข้าโค้งได้มั่นคงมากยิ่งเทคโนโลยีเสริมและระบบความปลอดภัย แม้จะเน้นความแรงเป็นหลักแต่ Porsche ก็ยังใส่เทคโนโลยีทันสมัยไว้ครบ เช่นหน้าจอควบคุมแบบดิจิทัลระบบนำทาง Porsche Communication Management พี ซี เอ็ม กล้องมองหลังระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และระบบควบคุมการยึดเกาะถนนที่สามารถปรับระดับได้ตามสภาพพื้นผิวราคาจำหน่ายและคู่แข่ง ราคาของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง GT สาม Ruby ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจที่เลือก ซึ่งถือว่าสูงแต่ก็สมเหตุสมผลสำหรับรถสปอร์ตระดับเรือธงที่ผลิตจำกัดและมีเทคโนโลยีจากสนามแข่งจริง คู่แข่งในตลาดที่ใกล้เคียงคือ Lamborghini Huracan เอส ที โอ Ferrari สองร้อยเก้าสิบหก จี ที บี และ McLaren เจ็ดร้อยห้าสิบ เอส แต่ เก้าหนึ่งหนึ่ง GT สาม Ruby มีจุดเด่นตรงความแม่นยำในการควบคุม และการขับขี่ที่ให้ความรู้สึก นักแข่งตัวจริง มากวอรู Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง GT สาม Ruby ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถสปอร์ตที่สร้างมาเพื่อคนที่ขับเป็น และหลงใหลใน